เจ้ากายนิ่ง กายนิ่งจะปีศาจ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่อง wanisa Style กลับมาอีกแล้วนะคะ กลับมาพร้อมกับเมนูฟักทองทอดค่ะ เป็นฟักทองชุบแป้งทอด แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาคลุกกับผงชีสเหมือนเดิมค่ะ เป็นเมนูที่เราทำต่อเนื่องมา พร้อมๆกับ ขนมเข่งชุบแป้งทอด แล้วก็คลุกผงชีสของเมื่อวานนี้เลยค่ะ จริงๆฟักทองที่เราทำในวันนี้เนี่ยเราไม่ได้แช่น้ำปูนใส่อะไรเลยนะคะ แต่ส่วนตัวเราคิดว่าถ้ามีเวลาเนี่ย ถ้าแช่น้ำปูนใส่สักหน่อยจะได้ เนื้อฟักทองที่หนึบหนับกว่านี้นะคะ ของเราในวันนี้เนี่ยจะออกเป็นแนวนุ่มๆเฉยๆค่ะ แต่ส่วนตัวแป้งก็กรอบเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาทอดแป้งกันนะคะ ทอดฟักทองกันนะคะ จะทอดให้ สักสองรอบค่ะ เพราะว่าวันนี้ฟักทองเยอะพอสมควร สำหรับการทอดก็เหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้ไฟกลางที่ค่อนข้างแรงนิดนึง ต้องควบคุมความร้อนด้วยนะคะ เพราะว่าฟักทองเนี่ยเขาสุกเร็วมากค่ะ เมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ทำไว้สำหรับกินเล่นๆได้นะคะ คนที่รักษาสุขภาพก็กินแต่เนื้อฟักทองก็ได้ค่ะ ไม่ต้องกินแป้งเนาะ แต่ว่าตัวแป้งที่กรอบๆเนี่ยเด็กๆเขาก็จะชอบมากค่ะ ส่วนน้ำมันที่ทอดเนี่ยก็เป็นน้ำมันปาล์มนะคะ เพราะว่าน้ำมันปาล์มเนี่ยจะเหมาะกับการทอดอาหารแล้วก็ทอด พืชผักอะไรต่างๆ จะให้ความกรอบ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทอดทั้งหมดให้เสร็จเลยนะคะ ในส่วนของแป้งเนี่ยก็เป็นแป้งตัวเดียวกับที่เราทอดขนมเข่งเมื่อวานนะคะ เป็นแป้งที่เราใช้แป้งทอดกรอบสำเร็จรูปเนี่ยแหละค่ะ กับผสมกับน้ำเย็นจัดแล้วก็ไข่หนึ่งฟองนะคะ เราไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำมา คลุกกับผงชีสค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ นี่แหละค่ะ ผงชีสอันเดิมค่ะ ของเมื่อวานนี้เราก็เอามาผสมแล้วก็คลุกๆเข้าด้วยกันค่ะ แค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูฟักทองทอดคลุกผงชีสค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ สำหรับการรับชมคลิปของเราค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน